เดี๋ยวเราจะเสี่ยงเซียมซีกัน นะครับ นี่เป็นเลข2นะ ขวาล่างไทย นี่เป็นเลข7ฮะ อีกตัวนึงนะทุกคนนะ เลข3ครับ273นะครับเป็นเลขที่ออก273นะผู้ชมนะให้ไปดูที่เขาจุดประทัดก่อนว่า เนี่ยนะท่านผู้ชมเห็นไหม เขาจุดประทัด เนี่ยนะที่เขาจุดประทัดกัน กองมาหือมาขนาดนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าใครจะโชคดีนะ นี่เป็นพี่กุมารน้องไข่ นะครับ อันนี้นะกุมารน้องก้าวนะครับที่เขาพารวยกัน นะกุมารพารวยกุมารน้องก้าวที่เขาร่ำรวยมาถึง30 ล้านเลยนะผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเครื่องหมายการันตีที่วัดสว่างอารมณ์แถว นครชัยศรีท่านผู้ชม นะนี่ก็คือยามเช้าแล้วนะท่านผู้ชม นะครับผมก็มาขอแล้วก็จะกระซิบหูที่หูน้องกุมารว่า วันนี้ เลขนี้ต้องออกไหมท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมไปเสี่ยงมานะบอกว่าเป็นเลขท่านผู้ชมที่ดูทีแรกรู้นะเดี๋ยวหาผมไม่บอก ไม่บอกว่าจะเขียนดีไหมวะเนี่ย นะพี่กุมาร นะครับ เดี๋ยวเราไปกระซิบข้างหูนะ ให้เลขนี้ออกท่านผู้ชมก็ฟังแล้วกันนะ พี่กุมารนะครับพี่กุมารน้องเลิฟ วันนี้ ให้ออก273นะครับ273จะสร้างรูปหล่อ องค์จริงพระกุมารเนี่ยนะครับมาถวายวัดสว่างอารมณ์ นะครับแล้วก็เอาไก่ นะรูปปั้นมา99ตัว แล้วผมไม่รู้ก็ไข่ก็99ฟอง นะเรามาให้พี่กุมารน้องเลิฟที่ถูก30 ล้านนี่แหละนะแต่ต้องให้ถูกหนักๆ นะครับ พี่กุมารน้องเลิฟนะครับที่ให้30 ล้านนะฮะ จะออกไม่ออกเดี๋ยวเย็นนี้นะท่านผู้ชมนะก็ต้องเสี่ยงดวงว่าใครมีดวงก็รับทรัพย์แล้วกันไม่มีดวงก็ลองงวดหน้า นะครับ วันนี้ไม่ได้ก็ลองงวดหน้า <laughs> พี่กุมารก็บอก นะท่านผู้ชมนะผมไม่เสี่ยงให้แล้วนะครับแล้วก็มีคนเขาขอเสี่ยงอยู่ นะเสี่ยงแล้วก็ซิปให้แล้วด้วยนะครับนี่พี่กุมารเนี่ยที่เขาให้30 ล้านท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวลืมแล้วลืมเลขแล้วทำไงเนี่ย ยังมีจุดหนึ่งนะอยู่ที่ข้างบนเป็นตะทองหิ้วลายท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ยังมีแม่ตะเคียนอยู่ นะครับแม่ตะเคียนที่วัดสว่างอารมณ์นี่ขลังนักแลนะครับดูชุดซะก่อนท่านผู้ชม อันนี้เป็นแม่ตะเคียนวันนี้เราไม่ขอแม่ตะเคียนนะวันนี้เราไม่ขอละ นะครับเดี๋ยวเราไปขอตะทองนิ้วลายด้านบนดีกว่านะขอตะทองนิ้วลายด้านบนนะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพร้อมกันไปดูเลขอ่างน้ำมนต์ด้านบนนะครับที่นี่คือ วัดสว่างอารมณ์นะครับเนี่ยท่านสมเด็จยังมาเลย นะครับเนี่ยนะท่านสมเด็จแห่งวัดไตรมิตรท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับท่านมาพุทธาภิเษกเหรียญ ที่วัดสว่างอารมณ์นะเหรียญฉลอง นะครับเจ้าคณะตำบล นะครับแล้วก็มีหลวงปู่พัดมาปลุกเสกด้วย ท่านผู้ชมเรียกว่าสุดขลังสุดขั้วเลยก็ว่าได้ นะครับ นะครับเดี๋ยวผู้ชมผมจะพาไปชม ตรง อ่างน้ำมนต์ นะอย่าไปดูเลขเด็ดที่อ่างน้ำมนต์กันต่อนะวันนี้คึกคักแต่เช้าเลยนะครับท่านผู้ชมมีคนเขา มานะครับอันนี้เป็นเหรียญ นะครับอันนี้เป็นเหรียญคณะตำบล เลขตองเจ็ดอ่ะนะครับอันนี้มาเลข7อีกแล้ว
หาได้มา ด้วยความบริสุทธิ์ หาได้มา
นะครับท่านผู้ชม
ด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย
นี่คือ บรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ
ขอบูชาพระพุทธ
เมื่อวานนี้หวยเต็มพื้นที่นะทีนี้ยุบไปเยอะแล้ว
บูชาพระธรรม
นะครับ
ถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนง ส่งต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้ฟาดแก้วหมู่มาร ขอให้เกิดสังฆสีพาน
นะครับอันนี้คือที่เขาขอพรแล้วก็
นิพพานะ
บวงสรวงนะครับรถหลั่งไหลมาตลอดนะครับ
ปัจจโยโหตุ อิมานิ
นะครับ
มะยังพันเต สังฆทานานิ
นี่นะฮะที่เขาบวงสรวงแล้วก็
สังฆริวารานิ
ขอพรนะเขาเรียกว่าเปิดขุมทรัพย์ต่างๆนะครับที่
ภิกขุสังฆสะ โอโนสิยามะ
พวกตลกและพวก ดาราเขานิยมมาที่นี่นะพระอาจารย์แป๊ะนี่ที่นี่เขามีพระตรีมูรตินะ
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
เห็นไหมผู้ชมที่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพระตรีมูรตินะครับท่านผู้ชม
อิมานิ สังฆทานานิ
ที่อยู่ด้านหน้านะครับที่มีหลายๆเศียรเนี่ยเขาเรียกว่าพระตรีมูรตินะที่เขามานิยมขอพรขอโชคกันนะครับท่านผู้ชม
สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมมากะ
นี่ก็จะเป็น นะคาถาบูชา
ทีฆรตัง
นะเปิดขุมทรัพย์นะครับท่านผู้ชม
หิตายะ
แล้วก็นี่เขาก็จะเอามีไข่
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
มี หลายๆอย่างที่มาถวายท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศนะครับที่วัดสว่างอารมณ์
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
นะครับจะมีหลวงปู่โตอยู่ด้วย
เครื่องสังฆทาน
นะครับ
ปัจจัยสี่ ผ้าไตรจีวร
ชวนบอกรอใช่ไหมรอว่าเดี๋ยวจะ
พร้อมทั้งของบริวาร
ไป
ทั้งหลายเหล่านี้
ดูเลขอ่างน้ำมนต์
แด่พระสงฆ์
นะครับอันนี้ก็จะมีแม่ตะเคียน
ขอพระสงฆ์ ได้โปรดรับ
มีแม่ตะเคียนแล้วก็มี
เครื่องสังฆทาน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ
ปัจจัยสี่
นะ
ผ้าไตรจีวร
ก็คือ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อแผ่เมตตา
นะครับเดี๋ยวไปชม นะครับท่านผู้ชม
ถวายแด่
ชมตาทองนิ้วลายท่านผู้ชม
เจ้า
นะครับเดี๋ยวให้ไปชมตาทองนิ้วลายก็ให้เลขอะไรในอ่างน้ำมนต์นะท่านผู้ชมนะครับ
บิดามารดา ครูบา
ว่าเลขไหนดังเลขไหนมาแรงนะที่เขามีระบบป้องกันภัยนะผู้ชมนะระบบป้องกันภัยติ๊กๆนี่ขั้นตอนติ๊กๆติ๊กๆเห็นไหม
ปู่ย่าตายาย วงศา
แล้วเขาจะมีระบบที่ปลอดภัย
เพื่อจะเป็นอันตราย
นะครับ เนี่ยเยล
โลก
นะ นี่เขาไหว้กันตรงนี้นะผู้ชมนะเขาไหว้ตรงนี้
สถาน
เขาไปเอาบูชาน้ำมันเชียนแล้วก็มาจุดมาไหว้เขาไหว้กันตรงนี้เสร็จนะเราขอจากองค์พระประธาน นะครับแล้วก่อนที่เข้าไปแล้วก็ไปนั่งไหว้ตรงนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชม นะครับนี่เขาว่ากัน ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเขากำลังแอบดู ส่องเลขกันอยู่ท่านผู้ชม นะนี่ฮะนี่หลวงตาแป๊ะนะฮะ นี่คือท่านเจ้าวาดแห่งวัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชม นี่เขาคึกคักตั้งแต่เช้าแล้วท่านผู้ชม นะครับเขามาขอพร นะครับ ขอพรไม่ว่าขอเลขอีกต่างหาก นะ นี่แหละครับจุดไคลแม็กซ์ที่เขาขอกับตาทองนิ้วลายเนี่ยที่เนี่ยตาทอง นิ้วลาย นะครับ คู่กันมานับแต่นับแล้วท่านผู้ชม ให้ผู้ชมชมเองแล้วกันนะครับอันนี้ให้ผู้ชมชม
ไหนปล่อยให้เขาดูเขาไปเรา
อันนี้เป็นเลขส่วนตรงนี้เขาก็จะ ขอพร กับ บรมสารีริกธาตุท่านผู้ชม นะครับ เนี่ยฮะสารีริกธาตุจะเป็นอย่างนี้นะเขาก็มาเดินขอพรนะครับแล้วก็ขอโชคขอลาภนะครับเดี๋ยวผมพาผู้ชมมาไหว้ พระเงินพระทองนะครับที่เขาบวงสรวงไปเมื่อคืนขอโชคขอลาภ นะครับให้ร่ำรวยเงินทองอันนี้ฮะท่านผู้ชมอันนี้เป็นพระเงินพระทอง นะครับถือว่าคึกคักตั้งแต่เช้านะ ของพระทองที่หลายคนหลายท่านจับตามองอยู่นะ นะครับเดี๋ยวไปดูอ่างน้ำมนต์ครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีสถานที่นะท่านผู้ชมก็เคยเห็นอยู่นะครับ ตามภาพที่เป็นข่าวนะครับ ที่เขา นอนโลงนะ มีพิธีสะเดาะเคราะห์ดวงเมืองเปลี่ยนดวงคนเปลี่ยนนะครับ มาสะเดาะเคราะห์ได้ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ ท่านผู้ชมนี่นะฮะเป็นภาพที่วัดสว่างอารมณ์ นะครับก็จะมีพิธีกรรมเรื่องของการสะเดาะเคราะห์ ต่อดวงชะตา นะครับ เนี่ยมาได้ครับที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวอยู่ที่นครชัยศรีนะ ผู้ชม นะนี่ก็คือบรรยากาศต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมได้เห็น
จุดธูปไหว้พระก่อนนะครับ เก็บที่ตะเกียงก่อนเนาะ แล้วก็ไปนั่งไหว้ ไหว้เสร็จอธิษฐานเสร็จเอาธูปไปปักด้านนอกนะครับ เอาดอกไม้ทองปักใจไปบนรอบพระธาตุก่อนเนาะ
ที่ขาดไม่ได้นะท่านผู้ชมบอกว่าก็คือ เลขนี่แหละนะที่ขาดไม่ได้นะครับ เนี่ยคนเขา บอกว่าอยากรู้เรื่องเลขจัง แต่ไม่รู้ว่า มันจะเลขอะไรนะครับแต่เนี่ยเขามาไหว้กันตลอดตั้งกับ ทุกวันนะจะมีคนมาไหว้นะผู้ชม
พี่หญิงก็รับคนสวยเนาะ
เห็นไหม
ไหว้เสร็จเอาธูปปักด้านนอกนะครับ เอาดอกไม้ไปบนรอบพระธาตุสามศาลาเนาะ ดอกไม้ทองปักใจครับ เดินตรงเข้าไปเลยครับปักธูปเสร็จแล้วเนาะ เดินตรงเข้าไปเลยครับ จะมีที่วางดอกไม้เนาะ เดินบนรอบพระธาตุก่อนนะครับ เดินตามลูกศรแดงไป3รอบก่อนเนาะ เป็นการบูชาพระธาตุครับ
ตอนนี้กำลังดูเลขกันท่านผู้ชมนะส่องกันนะฮะแล้วจะดวงใครดวงมันนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นพิธี ต่างๆที่เขาบูชาพระธาตุนะครับท่านผู้ชมที่วัดสว่างอารมณ์ครับ ที่นี่ก็จะมีพระเงินพระทองนะท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมีอ่างน้ำมนต์อย่างที่ให้ชมนะครับอ่างน้ำมนต์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม